นำความคิด ความฝันรวมสร้างสรรค์ผลงาน ราชการยังคงไว้ให้ชื่นชม อนุรักษ์สถาปัตย์ไทย ของเราไว้ให้คงอยู่ นำความรู้มาแต่งเติมเสริมสถาน นำความคิด ความฝันรวมสร้างสรรค์ผลงาน ราชการยังคงไว้ ให้ชื่นชม
สวัสดีครับ วันนี้ก็ออกมาปั่นจักรยานนะครับผม ก็มีเพื่อนเพิ่งเสียไปนะครับผม ก็เลยจะมาปั่นรำลึก แล้วก็ไว้อาลัยครับผม สำหรับเพื่อนอู๊ดสถาปัตยกรรมรังสิต รุ่นที่8นะครับ หรือสถ.8ก็ เป็นเพื่อนที่ อยู่ในความทรงจำตลอดนะครับ สำหรับความทรงจำก็คือเป็นคนที่สนุกสนาน จริงจังกดภาพในความทรงจำก็จะมีภาพตอน งานรับน้อง แล้วก็ การเต้นรับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม จำได้ว่าเพลงสถาปัตย์ บางเพลงอู๊ดก็เป็นคนคิดท่า ผมจำชื่อเพลงไม่ได้แล้ว กำยำใช่ไหม อู๊ดก็เป็นคนที่ มีความคิดสร้างสรรค์ วันนี้ นอกจากจะปั่นรำลึกแล้ว รำลึกอะไรถึงอู๊ดสถ.8แล้วก็ อยากจะปั่นไปแวะทานกาแฟร้านสุขสันต์ด้วยนะครับ ตอนท้ายก่อนจะกลับบ้าน วันนี้ก็เป็นวันที่อยากจะปั่นจักรยานไปให้ได้ไกลๆนะครับผม แต่ว่า มันเป็นความทรงจำ ไอ้ที่ไกลๆมันเป็นความทรงจำว่าเราปั่นได้ แต่สภาพร่างกายตอนนี้ไม่น่าจะปั่นไปถึงนะ ก็เลยตั้งไว้ว่าขากลับจะไปกินกาแฟร้านสุขสันต์ อ๋อมีกาแฟโรด้วย เลือกไม่ถูกว่าจะไปทางไหนดี ระหว่าง ทางสุสานกับทางนาพร้าว ก็ปั่นผ่านหน้าบ้านน้องเซฟไปนะครับ ก็คิดถึงน้องเซฟนะครับผม ก็เดือนหน้าก็จะครบ1 ปีที่น้องเซฟเสียนะครับผม แล้วก็เพิ่งปั่นผ่านหน้า บ้านของช่างนบ ที่เป็นช่างซ่อมรถยนต์แล้วก็ เพิ่งเสียไป ช่างลบก็อายุพอๆกับผมเลย ก็เสียใจครับผม เดี๋ยวเราจะลัดไปทาง คาเฟ่ขจีนะครับผมไปทางขวา ผ่านร้านอาหารที่อยู่ริมสระนะครับก็ น่านั่งทานทีเดียวเลยเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมานั่งทานนะครับ แล้วก็เพิ่งปั่นผ่านหน้าหมู่บ้าน ที่มีโรงคั่ว เม็ดกาแฟอยู่นะครับ ชื่อ 26 คอฟ
ที่คัดสรรคุณภาพความสดสะอาดเลยครับ มาหมักกับเครื่อง
แวะซื้อไก่ย่างเพิ่มมาหลัง เดี๋ยวเราก็จะปล่อยไหลลงเนินไปทางนี้ แล้วก็ เลี้ยวขวาไปทางวัดจีน ตอนนี้ก็มา ทางเข้าวัดจีนแล้วครับ ไหลไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เจอซุ้มกาแฟเปิดใหม่ชื่อ House 21 นะครับผม ก็เลยว่าจะแวะร้านนี้แทนกาแฟสุขสันต์เดี๋ยว โอกาสหน้าค่อยไปชิมกาแฟสุขสันต์เดี๋ยวมาชิมอันนี้ก่อนครับผมนะครับ อันนี้ก็แวะร้านนี้นะครับผม House Number 21 มี coconut coffee ด้วย อันนี้เป็นอะไรอ๋อลาเต้ coconut อันนี้ก็ได้แล้วครับ ลอง อเมริกาโน่โทนิก ของร้าน Number 21 นะครับ อันนี้เขาก็จะเขียนว่า House Number 21 Coffee Bar เขาเรียกตัวเองว่าเป็น Coffee Bar นะครับ โอ้ อร่อยดี ตอนนี้ก็กินกาแฟหมดแล้ว แล้วก็นั่งแช่ รวบรวมพลังปั่นกลับบ้าน มีสองทางก็คือปั่นขึ้นเนิน แล้วก็ข้ามถนนถึงบ้าน หรือจะปั่นไหลตามเนินลงไปเรื่อยๆดี แต่ตอนนี้หมดแรง <laughs> อันนี้บาริสต้าชื่อแพรนะครับผม วันนี้ก็จะหลายอารมณ์หน่อย มากิน กาแฟด้วย ขากลับแวะร้าน House Number 21 นะครับ ก็หลากหลายอารมณ์หน่อยวันนี้ เดี๋ยวจะปั่นไปทาง สถานีรถไฟศรีราชาแล้วก็เข้าบ้านครับผม เดี๋ยวก็คลิปใหม่ๆก็เดี๋ยวจะตามมานะครับ แต่ช่วงนี้ปั่นประมาณเดือนละ1ครั้ง อาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อยแต่ว่าก็แล้วแต่วันด้วยนะ ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับผมสำหรับการปั่นจักรยานของผม ในซีรีส์ Just a Bike นะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็แวะเข้ามาที่สถานีศรีราชานิดหน่อยเพราะว่า มีหัวขบวนเอ้ยไม่ใช่มีโบกี้จอดอยู่เยอะก็เลยแวะสักหน่อยดีกว่า
In the stillness find a sign. Faith will grow with passing time. Patience whispers softly clear. Keep your hope and never fear. Teardrops fall like silver rain, healing wounds and easing pain. In the quiet moments found, heaven's answers all around. Sing a song within your soul. Feel the touch that makes you whole. Listen close, it's in the breeze. Heaven's answers come with ease.
มุ่งหน้าสู่ 2,000 Subscribe
Prayers an answer in the wind,
ขอเชิญ เพื่อนๆมาช่วยกันกด Subscribe ช่อง Big Boy 77 ครับ
from above where dreams begin. Listen, learn, our hearts will play. Heaven's voice not far away. Prayers an answer in the wind, from above where dreams begin. Listen, learn, our hearts will play. Heaven's voice not far away.